สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างนะครับเทียบชนกันสองสูตรให้สมาชิกได้รับชมกัน อ่ะสองสูตรนี้นะสมาชิกนะ สองสูตรนี้นะครับ เลขนะครับชนกันทุกงวดงวดที่จะถึงนี้ชนกันอีกนะ นะครับ เป็นสูตรนะหลักหน่วยล่างเทียบชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งนี้หลักหน่วยล่างตัวเดียวนี้อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะ นะครับแล้วก็สูตรที่สองนี้เป็นสูตรเก่าของช่อง เล็กของผม นะเป็นสูตรเก่า ของช่องเล็กของผมช่องเล็กของผม โดนปิดสร้างรายได้แล้วที่ผมแจ้งให้สมาชิกได้รับทราบไปเมื่อวานนี้ มันจะมีสูตรเหลืออยู่ก็จะเป็นสูตรนี้ที่เหลืออยู่แล้วก็อีกสองสูตร เลขวิ่งล่างนะยังไม่ได้ลงให้ นะครับอันนี้จะเป็นสูตรเก่าช่องเล็กนะช่องเล็กผมงดลงแล้วนะสมาชิกนะช่องเล็กผมเพราะว่าผมโดนปิดสร้างรายได้ไปแล้วใครที่ติดตามมาจากช่องเล็กก็ มาดูนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยนะสมาชิกนะ <coughs> อ่ะก่อนที่นะครับจะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ <coughs> คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้สมาชิก นะครับแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะฮะผมมีหน้าที่คำนวณสูตรมาแจกจ่ายให้สมาชิกได้รับชมกันพร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆ นะครับคนตัดสินใจที่จะนำสูตรไปใช้ก็คือ นะครับตัวของสมาชิกแต่ละบุคคลนะครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับสมาชิกให้นะครับเชื่อตามที่ผมคำนวณได้ผมคำนวณตามหลักสถิติหวยที่ออกมาแล้วนะครับมันก็ย่อมแม่นเสมอ ส่วนจะเดินหน้าก็เหมือนการคาดเดาล่วงหน้านั่นเองตามสูตรนะครับมาไม่มาไม่รู้นะครับ อ่ะมาดูงวดที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยล่าง อ่ะหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งงวดแรกนะครับ ได้เลขหนึ่งฮะสูตรที่สองอ่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวได้เก้ากับหนึ่งฮะ หลักหน่วยล่างนะครับ ชนกันที่เลขหนึ่งฮะสองศูนย์นี้ นะครับผลออกเจ็ดหนึ่ง ครับอ่ะหลักหน่วยล่างฮะมาที่เลขหนึ่ง ก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ <coughs> หลักหน่วยล่างนะครับชนกันตัวไหน มาตัวนั้นทุกงวดงวดที่จะถึงนี้ชนกันอีกนะครับ อ่ะมาดูงวดที่สองนะครับหลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งตัวเดียว นะสูตรที่สองหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้สามกับห้า สูตรที่หนึ่งได้เลขห้านะฮะก็ชนกันที่เลขห้าผลออกหกห้า นะครับก็เลขห้า ก็คือตัวชนนะครับมาที่ นะครับหลักหน่วยล่าง นะครับมาที่หลักหน่วยล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่สองนะครับ หน่วยล่างเทียบชนให้สองสูตรครับ อ่ะยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเด้อสมาชิกเด้อ นะครับเหลือแค่สองช่องนะครับสองช่องใหญ่ก็มีช่อง นี่แหละ ช่องแอททอนนักคำนวณแล้วก็ช่องแอททอนตำราพารวยนะครับเหลือสองช่องนะ ช่องที่สามช่องแอททอน Channel โดนปิดสร้างรายได้ไปเมื่อวานนี้ <laughs> นะครับ ก็งดลงเลยนะครับก็แจ้งสมาชิกในช่องนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับว่าให้มานะครับถ้าอยากดูสูตรก็เข้ามาดูในช่องแอททอนนักคำนวณนี้แล้วก็ช่องแอททอนตำราพารวยนะครับ อ่ะ งวดที่สามนะครับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าครับ หลักหน่วยล่างสูตรที่สองครับสองตัวมาหนึ่งตัวได้เจ็ดกับเก้าอ่ะชนกันที่เลขเก้าพอดอกเก้าเก้าครับ เก้าก็มาที่นะครับหลักหน่วยล่าง นะก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สามตามสูตร นี่สูตรที่หนึ่งนะสมาชิกนะสูตรที่หนึ่ง นี่สูตรที่สองนะครับ เอามาต่อกัน งวดที่สี่ครับงวดที่สี่สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าฮะสูตรที่สองหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้เจ็ดกับเก้าอ่ะชนกันที่เลขเก้าพนออกศูนย์เก้า เก้า มาที่หลักหน่วยล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่สี่นะครับถูกงวดที่สี่ อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้าฮะงวดที่ห้าสูตรหลักหน่วยล่างนะตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์นะ สูตรที่สองนะหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้แปดกับศูนย์นะครับชนกันที่เลขศูนย์ครับมันออกสามศูนย์ นะครับ อ่ะเลขศูนย์นะก็มาที่ หลักหน่วยล่าง ศูนย์ก็มาที่หลักหน่วยล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่ห้านะถูกเป็นงวดที่ห้าตามสูตร นะครับ อ่ะงวดที่หกฮะ หลักหน่วยล่างนะเทียบชนกันสองสูตรชนกันตัวเดียวสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะหน่วยล่างตัวเดียวได้เลขหกฮะ งวดที่ผ่านมา สูตรที่สองหลักหน่วยล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับแปดครับพอดอกหนึ่งหกนะครับก็ อ่ะชนกันที่เลขหกข้างสมาชิกงวดที่ผ่านมา ที่หลักหน่วยล่างก็ เลขหก นะครับ มาที่ ครับหลักหน่วยล่าง มาที่หลักหน่วยล่าง อ่ะถูกฮะ หกงวดนะฮะ อ่ะงวดที่เจ็ดก็คืองวดที่ผ่านเอองวดที่จะถึงนี้อ่ะได้เลขตัวไหนหลักหน่วยล่างแล้วก็ชนกันตัวไหนอ่ะไปดูวิธีทำกันนะ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้สูตรที่สอง เอามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับหน่วยล่างตัวเดียว วิธีทำฮะนำหลักแสนหนึ่งครั้ง เอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะสมาชิก นำหลักแสนสามครั้งนะบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้าย ครั้งที่หนึ่งอีกสามครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขเจ็ดคงที่ ก็จะได้หลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้ นะครับเอาบวกกันดูฮะเก้าบวกเก้าลงท้ายเลขแปดนะครับ แปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลขสี่ สี่บวกเจ็ดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดลงท้ายเลขแปด นะหนึ่งบวกเจ็ดลงท้ายเลขแปด แปดบวกเจ็ดคงที่นะ แปดบวกเจ็ดคงที่ลงท้ายด้วยเลขห้าฮะ อ่ะสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขห้าฮะ นะสมาชิกนะ อ่ะก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะอ่ะมาต่อกันสูตรที่สองก่อนนะฮะ สูตรที่สองหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะวิธีทำฮะ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง นะครับมาบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักสิบนะเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะ บวกกันได้เท่าไหร่นะมาบวกเลขห้าคงที่นะสมาชิกนะ เอาบวกกันดูฮะ สองบวกห้าลงท้ายเลขเจ็ดนะ เจ็ดบวกหกลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกห้าคงที่ นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขห้าฮะเป็นตำแหน่งแรกนะห้าบวกเพิ่มเป็นสองก็จะได้เลขเจ็ดอ่าสมาชิก นะครับสำหรับสูตรที่สองนี่เป็นสูตรของ เป็นสูตรเก่าของช่องเล็กของผมนะฮะผม นะนำมาคำนวณให้ในช่องนี้นะฮะช่องเล็กผมโดนปิดสร้างรายได้เหมือนที่ผมได้บอกไปแล้วนะฮะก็มา นี่เป็นสูตรเก่านี่เป็นสูตรใหม่นะครับก็ชนกันที่เลขห้าชนกันอีกฮะที่เลขห้า มาชิกคิดว่ายังไงมาไม่ตัวชนถ้าชอบคิดว่าชอบเลขห้าก็ค่อยแคปสูตรไว้นะครับถ้าคิดว่าไม่เลขห้ามันดับก็มองผ่านได้ นะครับ ถ้าห้าไม่มาหรือจะชอบเลขเจ็ดเนี่ย สูตรที่สองเนี่ย ก็ว่ากันไปฮะแต่ผมใช้จริงนะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ พรุ่งนี้มะรืนอีกสองสามวันนะเดี๋ยวผมมาสรุปให้ผมก็จะเอาสูตรเลขห้ากับเลขเจ็ดนี่แหละวางไว้ที่หลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะ อ่ะก็แคปสูตรไว้ฮะผมใช้จริงนะฮะระหว่างห้ากับเจ็ดน่าจะมาที่หลักหน่วยล่างของวันนี้ นะครับถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะสมาชิกนะ อ่ะแคปสูตรไว้เป็นที่ เรียบร้อยนะ อ่ะมาเติมฮะ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ ปากกา สีน้ำเงินนะครับได้เลขห้านะห้าตัวเดียว สูตรที่สองหลักหน่วยบนนะครับเอ้ยหลักหน่วยล่าง โทษทีฮะถ้าพูดผิดนะ <laughs> กาสีดำฮะได้เลขห้า นะครับกับเลขเจ็ด นะครับ หลักหน่วยล่าง อ่ะก็งวดลงให้งวดประจำวันที่ นะสิบหกทับเจ็ดทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะชนกันที่เลขเจ็ดเอ้ยชนกันที่เลขห้าเป็นรองเลขเจ็ดไปแล้วกันนะสำหรับหลักหน่วยล่างงวดนี้ใช้จริงเลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อ่ะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ